กำลังจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปวัดป่าโรงถ่านนะคะ อยู่บริเวณอ่าวสลักเพชรนะคะ ถ้า ตรงขึ้นไปนั่นคือวัดโรงถ่านนะคะ มาเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย โอเค วัดป่าโรงถ่าน น่าจะจอดรถบริเวณนี้หรือเปล่า หรือว่าขึ้นไปอีกคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ประมาณ 300 เมตรก็จะถึงจุดชมวิวของวัดป่าโรงถ่านนะคะ
บอกว่า
โอเค เดินไปจุดชมวิวนะคะ อันนี้นี่เป็นจุดสูงสุดของวัดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ของ สลักเพชรนะคะอ่าวสลักเพชร ศาลาหลังนี้นะคะกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็กำลัง รวบรวม ทุนก่อสร้างอยู่นะคะ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมได้นะคะ วัดป่าโรงถ่านค่ะ บริเวณนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ บริเวณชั้น2นะคะ ก็มองเห็นได้ ชัดมากๆเลยค่ะนะคะ จากชั้น2ของวัดป่าเนี่ยนะคะ วัดป่าโรงถ่านนะคะ เนี่ยท่านมองออกไปอะค่ะ ท่านจะเห็นเลยนะคะ บริเวณที่ดิฉันให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นอ่าวสลักเพชรนะคะโอบล้อมด้วย ทิวเขานะคะ และ มาทางด้านหน้าดิฉันข้างหน้านี้ท่านก็จะเห็น เกาะ พร้าวในนะคะ และมองตรงไปนู่นนะคะ เป็นเส้นเป็นทะเลใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นปากอ่าวแล้วนะคะ ค่ะ เป็นปากอ่าวแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นปากอ่าวแล้วนะคะ ใครมีจิตศรัทธานะคะ ก็มาช่วย สมทบทุนสร้างได้นะคะ ก็ยังเหลือ บริเวณ ชั้นบนดาดฟ้านั่นนะยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งจะต้องมีหลังคาโครงสร้างของหลังคาด้วยนะคะ ถึงจะแล้วเสร็จนะคะ บริเวณนะคะด้านล่างนั้นก็มี สร้างศาลาด้วยนะคะ ก็ ยังไม่แล้วเสร็จเหมือนกันค่ะ ซึ่ง มองอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ซึ่ง ต้นไม้บังนะคะ มองไม่ค่อยชัด ตรงข้างหน้าของดิฉันเนี่ยเป็นตำแหน่งของสลักเพชรซีฟู้ดนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเกาะพร้าวในนะคะ ซึ่งเป็นปากอ่าวอยู่บริเวณปากอ่าวของสลักเพชรนะคะ